เห็นแต่หลังคาครับเห็นแต่หลังคาแวบๆ โอ้ หรือตอนไหนเนาะนี่ คุ้นๆครับรถคันนี้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว คุ้นๆนะ เจอยอยในหลังคาคุ้นๆครับ โอ้ โอ้ เสี่ยโอมมะลีอยู่นี่นี่เองสวัสดีครับ โอ้เสี่ยโอมครับเสี่ยโอม สวัสดีครับ อยู่กับผมนาย Thanakon Channel ครับ ขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเช่นเคยครับผม เอาเจอกันอีกแล้วครับ เจ้า M7508 ของเสี่ยโอบครับท่านผู้ชม โอ้ ดูครับ โอ้ เฮ้ย ไม่ใช่จะเสร็จแล้ววะนี่ โอ้ดูครับ เป็นลื้อตอนไหนโอ้ยเสี่ยโอบเลยไหม ไม่ทักไม่บอกกันเลย เสี่ยโอบ
เก็บหัวงานเจอ
ที่แล้วแล้ววะ
เนี่ยมันตอบไปเจอ
โอ้เก็บหัวงานนิดเดียวครับอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะขออีกคลิปหนึ่งเสี่ยโอบขอคลิปหนึ่ง เอามาแล้วครับ KUBOTA M7508 ครับท่านผู้ชม75แรงม้าของเสี่ยโอบครับ มีเพื่อนนั่งข้างนะครับ นี่มัสดิน ใส่หมวกกันน็อกเลยครับ เก็บหัวงานนิดเดียวครับ นะ อีกรอบสองรอบน่าจะจบ โอ้ย นึกว่ารถใคร สดทรงเอวดูใหญ่ครับ ท่อเดิมๆก็เสียงดุนะฮะ โอ้โหโห โอ้เขาไปปลาภัยเลยผมนะ โอ้ เอามาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้นี่ครับท่อเดิมๆ หางของอะไรต้องถามเสี่ยโอบแล้ว ครับ โอ้ โอ้ โอ้ของเครือครับ ฝั่งนี้ดีกว่าท่านผู้ชม โอ้จะได้กี่นาทีเนาะเสียโอบเนาะ เสร็จแล้ว เอา ขอคลิปยาวๆนิดนึงหน่อย จัดให้หน่อยเสียโอบจัดให้หน่อย เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับท่านผู้ชม ได้ที่เข้าเกียร์ปล่อยหางลงเลยครับ ดูครับ โอ้ยลึกแท้ โอ้ โอ้ย ดูฮะโอ้โห เสียงเขาเล้าใจดีครับ ท่อเดิมๆเล้าใจดี เสร็จละ
ฮะ
เสร็จแล้ววะ
เก็บนั่นละขนาดของเขาไงนะ
เห็นวะ
รถเขาเจ้าค่า
อยู่ทางไหน
มันเขา
โอ้
แม่ต้อมนี่ยังไม่จวด
สวนเจ้าวะ
แงน
โอ้
เห็นขี่ผ่านอยุ่เมื่อนั้นผมครับ
ไทยอยู่ไทยก็หามันนั่น
ไอ้ แงน
ไปทางไหนมันนั่น
ไอ้อยู่ข้างในน้องหอยหุ่น
น้องหอยบ่
แงนไทยเบิกปลาอยู่แล้วหกไรเหมือน
โอ้ โอ้
ไทยอยู่ใน
นี่แล้วป่ะนี่เสร็จแล้ว
ปั๊บน้ำซ่อมนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ซ่อมอยู่ละแล้ว
เอาเลยครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเซโอมาแล้ว โอ้ ท่อเดิมๆก็ลั่นดีครับท่านผู้ชมโอ้ดูครับ โอ้ หางสามโครงสี่เหมือนเดิมครับ ดูครับ โอ้โห โหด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  โอ้ยกสูงเถอะ เดินหน้าเปลี่ยนทิศทางเดินหน้าถอยหลังนี่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยครับท่านผู้ชม โอ้ย ไป ขอจากช็อตหน่อยเสียโอบ ดันนี่วะ อ่ะ ดันไม่เผาครับ อันนี้เป็นไร่ของเสี่ยโอบเองครับ เฮ้ย โอ้เอ้ย หนักต่อเรื่องหนักต่อเรื่อง เอาตามครับตาม โอ้ยกองใหญ่เลยท่วมรถเลยครับ คลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมแล้วนะครับ ต่อกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ